แอบดูแม่ครับ พ่อเลิกงานมา6 โมงมาแอบดูแม่ตั้งร้าน แม่ก็เลิกงานประจำมาเหมือนกัน เพิ่งตั้งร้านเหมือนกันเลย ไปแล้ว โอ้ต่อปลั๊กไฟ ยังไม่รู้ว่าพ่อมาแล้วนี่ มาแล้วลูกค้าหนึ่งราย ความสุขของแม่ครับ พ่อออกไปหาดีกว่า <laughs> ขอบคุณนะครับ พ่อแอบดู
แม่มาเปิดร้านเช้าวันเนี้ยแล้วลูกค้าก็มารุมเมื่อกี้นี่
<laughs> ฮะ ได้กี่ชุดแล้ว
แบบ ใช้เวลาแค่ ประมาณ20 นาทีขายได้800
ฮะ
ประมาณ20 นาทีจะขายได้8ก็แม่มาเปิดร้านตอนก่อน6 โมงแป๊บเดียวเอง
นะ พ่อมาแอบดูไม่มีใครเลย
ไม่มีใครอะไรเข้ามาตอนไม่มีลูกค้า
<laughs>
ลูกค้าไปแล้วไปเพิ่งจะได้เปิด
เห็นตอนไปเสียบปลั๊กไฟอะ แวะเวียนมาอุดหนุนได้นะครับ ร้านรถเข็นแม่เตี้ย ทำเลดีไม่มีใครแย่งเลย <laughs> พ่อค้าแม่ค้ายังไม่มากัน
เลยจ้ามีกุ้งมีแซลมอนมีหอยนางรมนะ
ลองได้เลยนะครับลองได้เลย
ยำกุ้งแซ่บอ่ะ มีกุ้งสุกด้วยนะ
วันนี้เสียดายยังไม่มีโปรให้ ขอบคุณนะครับ